เหตุการณ์ไฟไหม้ป่าในแคลิฟอร์เนียนะครับ ตอนนี้ทำให้สิ่งก่อสร้างหลายพันแห่ง แล้วก็ผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของแคลิฟอร์เนียอาจจะสุ่มเสี่ยงครับ เพราะว่าตอนนี้ไฟป่ากำลังโหมหนักนะครับทำให้ประชาชนบางส่วนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของตัวเอง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับเป็นไฟป่ากำลังโหมอย่างหนักในอุทยานแห่งชาติเอลโดราโดทางตอนเหนือของซันคาเมนโตในรัฐแคลิฟอร์เนียครับทางโฆษกของศูนย์ป่าสหรัฐ นางเจนนิเฟอร์ แชปแมนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง พยายามที่จะควบคุมเพลิงครับ ตอนนี้ทำได้เพียงแค่ประมาณสัก 12% ของแนว Trailhead Fire ซึ่งกำลังลุกไหม้ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันอังคารที่ผ่านมา แล้วก็เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วกว่า 5,400 ไร่นะครับ ซึ่งไฟป่าในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นทางตอนเหนือของซันคราเมนโตประมาณสัก 104 กิโลเมตร แล้วก็มีนักผจญเพลิงกว่า 2,000 คนครับกำลังเร่งทำงานนะครับ ซึ่งมีประชาชนประมาณ 1,650 คนในเขตเพลเซอร์ แล้วก็เอลโดราโดนั้นต้องอพยพออกจากพื้นที่ เพราะว่าเกรงจะได้รับอันตรายจากไฟป่าในครั้งนี้ครับ